Moon MIZAR or MIZAR ตัวนี้เป็นไฟฉายติดจักรยานอีกแล้วนะครับ ซึ่งเวอร์ชันจริงๆ จะมีสีแดงด้วย แต่ตัวนี้ผมซื้อมาเป็นสีขาวนะครับ เป็น front light จุดเด่นของตัวนี้ก็คือจะเป็นไฟฉายที่มีขนาดเล็กมากนะครับ แล้วก็แสงก็จะเป็นแสงนิ่งกับแสงกระพริบ ซึ่งแสงนิ่งสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบ ลูเมนส์นะครับ แสงแฟลชกระพริบเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย ลูเมนส์ แล้วก็ runtime นานสุด เจ็ดสิบ ชั่วโมงนะครับ มีฟีเจอร์เด่นๆ ก็คือเป็น Quick Release Universal Magnetic Mount เป็นเมาส์ใช้แม่เหล็กยึดนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวล็อก ซึ่งก็จะแน่นอนปลอดภัย แล้วก็ใช้งานง่ายมากๆด้วย ราคาจำหน่ายตัวนี้อยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ซื้อจากร้าน Hatyai Speedway หรือว่าสปีดเวย์หาดใหญ่นี่แหละ อยู่ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ เป็นร้านขายจักรยาน แล้วก็อุปกรณ์จักรยาน เขามียี่ห้อ บี เอ็ม ซี มั้ง กับ Specialized มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นตัวแทนหรือยังไงนี่แหละในหาดใหญ่นะครับ ลองแวะไปดูได้ถ้าใครอยู่หาดใหญ่ ดูคลิปผมก็ร้านจะอยู่แถวแถวสายสามนะครับ สายสามอยู่ใกล้ๆกับร้านสวนสำราญเลย อยู่แบบถัดจากร้านสวนสำราญมาหน่อย ถ้าขับไปเนี่ยจะถึงร้าน Hatyai Speedway เนี่ยก่อนนะครับ ก่อนถึงธนาคารธนชาติมั้ง แล้วก็เลยไปหน่อยก็จะเป็นร้านสวนสำราญนะครับ ร้านขายอุปกรณ์จักรยานอีกร้านหนึ่งที่ผมยังไม่ได้แวะไป เดี๋ยวค่อยแวะไปดูนะครับ กล่องก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับ ข้างในก็จะมี O-ring แบบใช้รัดนะครับ สายรัดกับท่อนั่ง มีเมาส์ แล้วก็จะมีคู่มือมาให้ เราลองมาดูข้างในกันเลย หกเก้าศูนย์ นะครับ ใน Shopee Lazada ก็มีนะฮะ ตัวไฟฉายมาแบบนี้ มีคู่มือมาให้ มี O-ring ไม่ใช่ O-ring เป็นสาย elastic รัดนะครับ เป็นยางขนาดเล็กกับใหญ่ ใช้งานกับเมาส์นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเมาส์ magnetic นะครับ ให้มาด้วย วิธีใช้ก็คือเอาตัวสายรัดนะครับ คล้องเข้าไปแบบนี้ แล้วก็อ้อมท่อนะครับ แบบนี้ แล้วก็อ้อมมาด้านนี้นะครับ มันก็จะรัดอยู่แบบนี้นะครับ ลักษณะนึกออกพอนึกออกนะครับ เวลาเอาออกก็จับแล้วดึงอันนี้ออกนะครับ ตัวเมาส์เองก็ทำด้วยพลาสติกแข็งแรงดี แต่แค่ไม่มียางรองด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะรองตรงนี้แทนเป็นยางนะครับ ส่วนตรงปีกนี้ไม่มีนะครับ ก็มันเล็กนะครับ ส่วนข้างในจะเป็นเมาส์ magnetic ออกแบบมาให้ใช้งานกับอุปกรณ์นี้ด้วยการทำแม่เหล็กสองฝั่งแล้วก็แปะเข้าไปมันก็จะดูดติดนะครับ แค่วางเข้าไปมันก็ดูดแล้วแล้วแน่นนะครับ แน่นมาก เขย่าแบบแรงแค่ไหนก็ไม่ออกนะครับ คือแม่เหล็กแรงมากเลยนะครับปุ๊บแล้วล็อกก็หมุน มันก็จะล็อกดึงไม่ออกแล้วนะครับ มันจะเป็นลักษณะคือเป็น สี่แฉกแบบนี้นะครับ เหมือนเป็นฟันเฟืองเล็กๆ แล้วก็จะมีแฉกสี่แฉก มันจะล็อกเข้ากับตัว ร่องที่มีนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอะแดปเตอร์แบบนี้นะครับ วางแล้วก็ แค่นี้เลยนะครับ ก็จะล็อกแล้วแน่นแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็ลองไปดู หกร้อย กว่าบาทนะครับ อ่าเราลองมาดูกันคราวนี้ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับกับไฟฉายตัวนี้ ไฟตัวนี้ก็จะเป็นไฟที่มีขนาดเล็กนะครับ อยู่ในมือเนี่ยถือว่าเล็กแล้วน้ำหนักก็เบามากด้วยนะครับ มีหน้าตาแปลกๆหน่อย คือทรงมันจะดูแบบเอ้ยนี่ไฟฉายเหรอวะนะครับ แต่เราจะทราบได้ด้วยการ มองมาจากด้านหน้าจะเห็นว่าตรงนี้จะมีเลนส์นะครับ ซึ่งเลนส์ก็จะเป็นเลนส์ลักษณะทำด้วยโพลีคาร์บอเนตนะครับ โครงสร้างของไฟฉายตัวนี้ส่วนมากเลยก็ทำด้วยพลาสติกโพลีคาร์บอเนตเกือบทั้งหมดนะครับ จะมีเป็นพลาสติกแล้วก็ยางผสมกันด้วยนะครับ ด้านบนจะเห็นว่ามีชื่อรุ่นนะครับ MIZAR หรือว่า MISA เนี่ยแหละนะครับ ไม่แน่ใจ มีปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่มีสัญลักษณ์ on off อะไร แต่ก็จะเดาได้ว่าเป็นปุ่มแหละ สูงเลยขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ ตรงนี้จับสัมผัสในที่มืดได้ จะมีไฟ indicator บอก ซึ่งไฟนี้จะทำหน้าที่บอกพลังงานแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่นะครับ ว่าเหลืออยู่มากแค่ไหน นะครับ แล้วก็ด้านข้างของไฟก็จะมีชื่อยี่ห้อ Moon นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นเลนส์ซึ่งเลนส์นี้ก็จะทำด้วย พี ซี นะครับ หรือ Polycarbonate มีความ ใสเคลียร์อยู่นะครับ บางส่วน แล้วก็จะมีเลนส์นูนๆตรงนี้นะครับ ซึ่งออกแบบมาให้แสงกระจายออกมากกว่าพุ่งนะครับ แล้วก็จะมีการมองเห็นจากด้านข้างได้ด้วย ในกรณีที่เรามองจากด้านข้างเวลาเราปั่นจักรยาน แล้วมีคนมองมา นอกจากด้านหน้านะครับ ก็เป็น safety นะครับ เหตุผลเรื่องความปลอดภัย เลนส์นูนมากเลยนะครับ ส่วนเมาส์ด้านล่างเนี่ยจะมีแม่เหล็กซ่อนอยู่ข้างใน แล้วจะมีรายละเอียดบอกไว้ว่าออกแบบในฮ่องกงผลิตในประเทศจีน แล้วมี serial number นะครับ ก็คือของแท้ ส่วนหางเนี่ยบางคนจะสงสัยว่านี่มันคืออะไรนะครับ ส่วนที่ทำให้ผมซื้อไฟฉายตัวนี้มาคือตรงนี้แหละนะครับ มันน่าสนใจมากเลย ถามว่าเฮ้ยมันน่าสนใจยังไง หน้าตาก็แปลกอะไรเงี้ย มาดูกัน นี่คือยางนะครับ เป็นจุกยางปิด ถามว่าเขาทำไว้ทำไม มีลายกันลื่นด้วยนะครับ แบบนี้ นี่นะครับ มันเป็นแบบนี้นะครับ มันเป็น ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี เอ คือซ่อนอยู่ในจุกยางแบบนี้จุกปิดอย่างเงี้ยนะครับ สามารถที่จะเอาไปเสียบกับ power bank ได้เลย เสียบกับช่อง ยู เอส บี มาตรฐานในคอมพิวเตอร์หรือทั่วๆไปที่เราเห็นเห็นกันทั่วๆไปเนี่ยได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นต้องพกสาย ยู เอส บี แล้วนะครับ เสียบเลยชาร์จเลยนะครับ แล้วเวลาปิดก็แค่สไลด์ตัวนี้เข้าไปแล้วดันเข้าไปให้สุด มันก็จะป้องกันน้ำฝุ่นละอองได้เลยนะครับ สามารถที่จะ พกไปทุกที่โดยที่ไม่จำเป็นต้องพกสายชาร์จอีกแล้วนะครับ ง่ายไหม นะครับ easy on easy off แต่ข้อด้อยของผมที่ผมสังเกตก็คือถ้ายางนี้มันหลุดหายก็ไม่กันน้ำแล้วนะครับ อาจจะต้องใช้ระวัง ตรงเมาส์เนี่ยจะเห็นว่ามีเป็นขอบขึ้นมาด้วยนะครับ รอบๆ ซึ่งขอบเนี้ยออกแบบมาให้มันฟิตพอดีกับด้านในที่เป็นตัว ยางปิดนะครับ ยางนิ่มๆนี้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าจริง ๆ แล้วมันมียางนี้ขายต่างหากหรือเปล่านะ แต่ตัวสีแดงเนี่ยผมยังไม่ได้สั่งมา มันก็ฟิตพอดีอยู่นะครับ แล้วก็ไฟเองก็เป็นขนาดที่เบา น้ำหนักเบามากนะครับ คราวนี้เราลองมาดูกันว่า ไฟฉายตัวนี้มีความพิเศษยังไงบ้างนะครับ ใน user interface ตัวนี้มี memory function ด้วยคือเปิดโหมดไหน เปิดระดับไหนจำจำโหมดนั้นระดับนั้นนะครับ ลองมาดูกันเลยนะครับ กดเปิดปิดก็คลิกสวิตช์นะครับ เปิด กดปิดด้วยการกดค้างประมาณ หนึ่ง วินาทีไฟจะดับ ไฟมีเมมนะครับ เปิดมาอ่านะครับ แบบนี้ เดี๋ยวของลองไล่โหมดดูก่อน ว่าไม่รู้ว่า แต่ละโหมดมันเป็นยังไง อันนี้โหมดต่ำสุดนะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบ ลูเมนส์นะครับ runtime แปด ชั่วโมงนะครับ tap สวิตช์อีกครั้งหนึ่ง สูงขึ้นอันนี้ สี่สิบ ลูเมนส์นะครับ สี่ ชั่วโมง อันนี้จะเป็น low flash นะครับ ยี่สิบ ลูเมนส์ เจ็ดสิบ ชั่วโมง นานนะ นานนะครับ ตัวแค่นี้ ยี่สิบ ลูเมนส์ เจ็ดสิบ ชั่วโมง tap อีก ก็จะเป็น high flash กระพริบสูงนะครับ ห้าสิบ ลูเมนส์ สี่สิบ ชั่วโมง ขนาดโหมด high ยัง สี่สิบ ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น day flash อันนี้จะเป็นการกระพริบ double สองครั้งนะครับ เป็นคู่นะครับ ตึ๊บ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 หนึ่งร้อย ลูเมนส์นะครับ สามสิบ ชั่วโมงก็ยังนานอยู่อีกนะครับ อ่า ไม่ไป อ่า กดอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ ตึบตึบสองทีเป็นชุดนะครับ double flash หรือว่า day flash กระพริบเป็นชุด สอง ครั้ง หนึ่งร้อย ลูเมนส์ สามสิบนาทีอ่าสามสิบ ชั่วโมงนะครับ หนึ่งร้อย lumens thirty hours นานไหม นานมาก นานนะครับ ยังนานอยู่เลยนะครับ ผมเข้าใจว่า สามสิบ นาทีตอนแรกไม่ใช่นะ เขาบอกเลยนะครับว่า สามสิบ ชั่วโมง ขนาดว่ากระพริบแรงสุด คือเห็นชัดสุดอะร้อยลูเมนส์นะครับ กระพริบแรงสุดเลยยัง สามสิบ ชั่วโมงเลย เพราะฉะนั้นก็เป็นไฟฉายที่ เฮ้ย ดีอะนะครับ เราลองมาดูแสงกันว่าแสงเป็นยังไงนะครับ ในระดับ low ลองปิดให้ดู อันนี้คือ low นะครับ low ยี่สิบ ลูเมนส์นะครับ แสงกระจายกระจายหน่อย ไม่มีhot spot เลยนะ กระจาย twenty lumens forty lumens twenty lumens low flash forty lumens high flash and one hundred lumens day flash สว่างนะครับ ใช้งานระยะใกล้ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ติดหมวกไม่ได้เฉยๆ ถ้าติดหมวกได้นี่เทพเลย หมายถึงแบบเนี่ยหมวกแก๊ปอะนะครับ แต่ถ้าติดหมวกจักรยานติดได้อยู่แล้วนะครับ แสงก็จะออกกระจายกระจายหน่อย มีซ่านะครับ จากมูนนะครับ มูนมีซ่า มูนไมซ่า มีเมมด้วย ปิดโหมดไหนจำโหมดนั้นนะครับ ชาร์จง่ายด้วยนะครับ เสียบ สีแดงก็มีนะครับ เวอร์ชันสีแดงแต่ผมยังไม่ได้สั่งมา นี่ก็เป็นมูนไมซ่าหรือมูนมีซ่านะครับ น่าสนใจเนาะ ลองไปหามาใช้ดูนะครับ หกร้อย กว่าบาทนะครับ Lazada Shopee ก็มีนะครับ ถ้าไม่ซื้อจากร้านขายจักรยานแล้วหน้าตาก็ดี เมาส์แม่เหล็กก็ดี สวิตช์ก็ดี ยู ไอ ก็ดี มีเมมด้วยนะครับ love love เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอื่นกันบ้างว่ามันมีอะไรน่าสนใจอีกนะครับ นอกจากนี้บ้างนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ HEBI RAIDEN out.